มิติที่ห้า ที่นี่ คือสวงสวรรค์ ของดวงวิญญาณ ที่นี่ คือความสุข และความเบิกบาน ที่นี่ คือความตื่นรู้ และความเข้าใจใหม่ ของชีวิต ที่ทำให้เรา หลุดออกจากมิติ ของความคิด ในมิติที่สาม หลุดออก จากความเพ้อฝัน ในมิติที่สี่ แล้วเข้าสู่ ความเป็นจริง ของดวงวิญญาณ และเข้าถึง สัจธรรมจริงแท้ ของดวงวิญญาณของเรา ทุกๆคนใน มิติ ที่ห้า ชีวิต ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลง ครั้งยิ่งใหญ่ ความรู้สึก ที่เรากำลังสัมผัสกับหัวใจ ที่บริสุทธิ์ คือการค้นพบพลังอำนาจ อันยิ่งใหญ่ ของจิต ใต้สำนึก เป็นความรู้สึก ที่เราข้ามพ้นข้อจำกัด ทั้งหลายทั้งปวง คือช่วงเวลา ที่เราเป็นอิสระ จากความอ่อนแอ คือช่วงเวลา ที่เรา อนุญาตให้ตัวเอง ค้นพบคุณค่าที่แท้จริง หัวใจ ที่บริสุทธิ์ ทำให้เรามองเห็นชีวิต ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย ทางมิติสัมพันธ์ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรู้สึก ที่อยู่เหนือความปรารถนาทางอารมณ์ ชีวิต ที่เป็นคลื่นพลัง ที่ทำให้เรารู้สึก เป็นอิสระ จากความต่ำต้อย ชีวิต ที่ทำให้เรารู้สึก พึงพอใจ โดยไม่ต้องการให้ใครมายอมรับ หรือเห็นคุณค่าของเราอีกเลย เธอที่รัก เราไม่จำเป็นต้องเรียกร้อง หรือต้องการสิ่งใดจากผู้อื่น ในทางตรงกันข้ามเรากลับเป็นอิสระ จากคำชมหรือคำติติง ไม่ติดยึด อยู่กับคำตำหนิ ความเสียใจ ความสูญเสีย หรือความทุกข์ทรมาน ที่เราเคยได้รับ เพราะเรา เป็นอิสระ จากความคิดในอดีต หัวใจที่บริสุทธิ์ ทำให้เราได้รับรู้ ถึงความคิด ที่ยิ่งใหญ่ในตัวเราเอง ส่วนจิตวิญญาณดวงนี้ ทำให้เราสามารถ ค้นพบตัวตนที่สูงส่ง ที่เรียกว่า Higher Self ได้เป็นอย่างดี หัวใจของเรา ที่มีอิสรภาพ เป็นความรู้สึก ที่รู้ว่า เรารักตัวเองเหลือเกิน เราไม่จำเป็นต้องควบคุมอารมณ์ หรือความคิด ที่สเปะสปะอีกต่อไป เพราะเราเข้าถึงความสมดุลของสติปัญญา เพราะเราค้นพบอิสรภาพ ของจิตใต้สำนึก ของเราอย่างแท้จริง เพราะเรารู้แล้วว่า หัวใจและดวงวิญญาณของเรา ได้หลุดพ้นจากภาพลวงตาไปอย่างสิ้นเชิง การสั่นสะเทือนสภาวะความรับรู้ผ่านเซลล์สมองอะตอมและเชื้อชีวิต ที่สั่นสะเทือนอนุภาค ในระดับของคลื่นไฟฟ้า หรือคลื่นแม่เหล็ก ที่ทำให้เรารู้สึก ถึงพลังอำนาจของสติปัญญาอย่างชัดเจนที่สุด เธอที่รัก เรากำลังเปิดประตู ของดวงวิญญาณ เพื่อไขปริศนาความเร้นลับของชีวิต เพื่อเข้าถึงหัวใจและดวงวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ของเรา ขอเพียงแค่รู้สึกว่า ความรู้สึกที่ได้เกิดขึ้น มันได้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราแล้ว เมื่อนั้นความรัก ความสันติสุข ความรุ่งโรจน์ แห่งดวงวิญญาณ มันจะสว่างไสวอยู่ภายในหัวใจของเรา และก้นบึ้งแห่งดวงวิญญาณของเรา สัมผัสความรู้สึก ว่าความกลัวและความมืดมนกำลังสลายไป เมื่อโลกใหม่ ที่กำลังสะท้านสะเทือนจากความรักและแสงสว่าง เป็นพลังงานบริสุทธิ์ ตลอดทั่วทั้งสากลจักรวาล เราเกิดมาเพื่อเผยแพร่ความรู้อันยิ่งใหญ่แห่งชีวิต นั่นก็คือความรัก ที่เป็นนิรันดร์ ภารกิจสุดท้ายของการเดินทางมายังดาวเคราะห์ดวงนี้ ก็คือการค้นพบและถ่ายทอดกระบวนการของความรัก ที่เป็นสภาวะสูงส่งของดวงวิญญาณของเรา ที่เราไม่อาจจะหลบซ่อนหรือปิดบังอำพรางตัวเราได้อีกต่อไป เพราะเราได้ค้นพบ ความรู้สึกของหัวใจ ความรู้สึกของชีวิต ที่ยอดเยี่ยมแล้วด้วยตัวเราเอง ขอให้ทุกคนค้นพบพลังอำนาจ อันแท้จริง จากการที่พวกเราทุกคนได้ตื่นขึ้นจากความหลับไหล จากมิติที่สามและมิติที่สี่ ตื่นขึ้นจากความเงียบสงัด และตื่นรู้ จากจิตสำนึกอันบริสุทธิ์ของเรา เส้นทางที่เต็มไปด้วยความเปล่าเปลี่ยวบางครั้งเรา ก็อาจจะรู้สึก ถึงความเจ็บปวด และบ่อยครั้ง ที่รู้สึกว่าหนทางไปสู่สวงสวรรค์นั้น มันช่างแสนไกลเหลือเกิน แต่เมื่อทุกคนได้เข้าถึงความตื่นรู้อย่างแท้จริง ความเปล่าเปลี่ยว ก็เป็นเพียงมายาที่เคยหลอกหลอนเราเท่านั้น เพราะว่าเราทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงจิตสำนึก ที่สูงส่ง เข้าถึงความรู้สึกของหัวใจ เข้าถึงความรัก ที่เป็นนิรันดร์ ที่อยู่ในหัวใจและดวงวิญญาณของพวกเราทุกคน ผมสื่อสารกับพวกเราทุกคนด้วยการอธิบายถึงชีวิต ที่เต็มไปด้วยกระบวนการ การเปลี่ยนผ่าน จากความทุกข์เข้าสู่ความสุขเข้าสู่ความรัก เข้าสู่หัวใจที่บริสุทธิ์ ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นเครื่อง ที่มันจะยืนยัน ว่าเรากำลังปลดปล่อยความโกลาหลของเรา ออกจากทัศนคติเก่าๆ ปลดล็อกตัวเองจากความสเปะสปะสับสน เรากำลังเข้าถึงความสมดุลแห่งชีวิต เพื่อสำนึกรู้ในเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิต ที่เกิดใหม่ทางจิตวิญญาณ มันกำลังเปล่งประกายอย่างลึกซึ้ง ในหัวใจของพวกเราทุกคนนั่นเอง สูดลมหายใจลึกๆสูดลมหายใจลึกๆขอให้พวกเรารู้สึกถึงการซึมซับ กับสนามพลังแห่งความรู้สึก กับสนามพลังแห่งความรู้สึก ขอให้พวกเราสัมผัสหัวใจที่มันซาบซ่าน และเปล่งประกายรัศมี อนุญาตให้ตัวเองได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ ในภารกิจที่มันเริ่มต้นจากหัวใจของเราภารกิจที่มันที่มันกำลังกำลังอะไรที่มันกำลังปลุกเร้า ปลุกเร้าไปที่หัวใจ ปลุกเร้าไปที่ดวงวิญญาณของเราให้มันตื่นขึ้นจากความหลับไหล ไม่มีใครที่ปลุกเราได้ ถ้าเราต้องการที่จะอยู่กับความหลับไหล เราจะตื่น ก็ต่อเมื่อเราประสงค์ที่จะตื่น และในขณะจิตนี้ถ้าเราประสงค์ที่จะตื่นขึ้นจากความหลับไหล เราจงปลุกตัวเองขึ้นมา ปลุกตัวเอง ขึ้นมาด้วยความรัก ปลุกตัวเองขึ้นมาด้วยความกรุณา ด้วยความมุทิตาที่เรามีให้กับตัวเราเอง ปลุกตัวเองด้วยหัวใจ ที่มันไม่สะพรึงต่อสิ่งใด เราพร้อมแล้ว ที่จะใช้ชีวิต บนหนทางของมิติที่ห้า หลุดออกจากความเพ้อฝัน หลุดออกจากความฟุ้งซ่านที่มันมีอยู่ในจิตใต้สำนึก อยู่ในความคิด อยู่ในความรับรู้และความรู้สึกของเราจากมิติที่สาม เรากำลังก้าวกระโดด ที่มันเป็นการ มันเป็นการ jumping leap คือก้าวกระโดด ทางจิตวิญญาณไปสู่ความรู้สึกใหม่ ไปสู่ความรับรู้ใหม่ ธรรมชาติที่ทำให้เราแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์อื่น มันคือจิตสำนึกรู้ในสัญชาตญาณ เข้าถึงความรู้สึก ของสัญชาตญาณแห่งเรา คือความรู้สึก แห่งความหมายของคุณค่า คือประสบการณ์ที่ทำให้ดวงวิญญาณของเรา ไม่รู้สึกต่ำต้อย และไม่รู้สึกไร้คุณค่าอีกต่อไป มันคือพรอันแสนประเสริฐ ที่เราได้ให้กับตัวเราเองและเชื่อมโยงพระเจ้า ผ่านจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ของเรา เพื่อเข้าถึงความตื่นรู้ที่แท้จริง มันทำให้พวกเราทุกคน ต้องฝึกต้องปฏิบัติ ตัวเองด้วยการทำภารกิจ เพื่อที่จะปลดล็อกและปลดปล่อยความคิดเก่า เพื่อจะทำให้เราเข้าถึงหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเรา และเข้าถึงสำนึกรู้ แห่งจิตวิญญาณที่มันเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา โปรดเข้าใจเถิดว่า เรามาทำภารกิจบนดาวเคราะห์ดวงนี้ ด้วยอะไรที่รัก ถ้ามันไม่ใช่ด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่และบริสุทธิ์ เราจะมาที่นี่ทำไม มันเป็นความรู้สึกที่เรากำลังค้นพบอิสรภาพที่แท้จริง ที่มันสถิตอยู่ในหัวใจของเราเองมันสถิตอยู่ในตัวของเราเองอิสรภาพ ที่เรากำลังแบ่งปันหัวใจที่ยิ่งใหญ่ให้กับผู้คน ให้กับโลกอย่างไม่มีที่สิ้นสุดอย่างไม่มีข้อแม้และไม่มีเงื่อนไข ความรู้สึกมีชีวิต จิตวิญญาณคือธรรมชาติธาตุรู้ที่เปล่งรัศมีออกมาจากหัวใจของพวกเราทุกคน เราต่างได้ตื่นรู้แล้วทางจิตวิญญาณบอกตัวเองได้ไหม ว่าเราต่างได้ตื่นรู้แล้วทางจิตวิญญาณ เราได้ตระหนักรู้ อย่างแท้จริงแล้วว่า ชีวิต คือช่วงขณะของการตื่นรู้ชีวิตคือความไม่มีที่สิ้นสุดของการดำรงอยู่ในนิรันดร์ เราไม่ได้เป็นร่างกาย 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 เธอที่รัก เราไม่ได้เป็นร่างกาย แล้วเราเป็นอะไร เราไม่ได้เป็นร่างกายแล้วเราเป็นอะไร เราไม่ได้เป็นร่างกายแล้วเราเป็นอะไร ใช่ สัมผัสถึงความรู้สึกให้ได้ว่าเราไม่ได้เป็นร่างกาย เราไม่ได้เป็นร่างกาย ก็เพราะว่าเราคือความรู้สึก เราคือจิตสำนึกรู้ เราคือสภาวะที่ไม่เคยหลับไหล และเราเบิกบานอยู่ตลอดเวลา ใช่ นี่คือคุณสมบัติที่มันล้ำเลิศที่สุดของการค้นพบหัวใจ ค้นพบดวงวิญญาณของเราขณะที่เราฝึกฝน เพื่อที่จะโอบกอดความรับรู้แห่งนิจนิรันดร์ และความรับรู้แห่งสติปัญญาของตัวเราเอง จงรู้เถิดว่า เราทุกคนกำลังผ่านบททดสอบบนดาวเคราะห์ดวงนี้แล้วในวินาทีนี้ เราผ่านได้ แค่รู้สึก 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 เข้าไปรู้สึก ออกจากกายแล้วเข้าไปรู้สึก ออกจากกายแล้วเข้าไปรู้สึก ออกจากกายแล้วเข้าไปรู้สึกว่าร่างกายไม่มีในเรา เราคือความรู้สึกเราคือธาตุรู้ เราคือจิตสำนึกรู้และเราคือสภาวะที่ไม่เคยหลับไหล มันอยู่ในเราแล้ว ความรับรู้ความรักความเบิกบานความสงบสุข มันกำลังไหลผ่าน จากตัวเราเองไปสู่ผู้คนไปสู่โลกใบนี้ ไม่สำคัญหรอกว่า วันนี้ใคร จะรู้สึกอย่างไรกับเรา จงสัมผัสหัวใจที่มันรู้สึกซาบซ่าน ทรงพลัง ซาบซ่านและทรงพลัง ซาบซ่าน ทรงพลัง ซาบซ่าน ทรงพลัง การหลอมรวมความตระหนักรู้อย่างแท้จริง ทำให้เราทุกคนบรรลุ หรือลุถึงประสบการณ์ ในภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้ของพวกเราทุกคน ขอเพียงแค่บอกกับตัวเองว่าเราพร้อมแล้ว ที่จะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อย่างมีความสุขบอกตัวเองได้ไหม บอกตัวเองได้ไหม กระซิบบอกตัวเองได้ไหม บอกกับตัวเองเบาๆว่าเราพร้อมแล้ว ที่จะมีความสุข เราพร้อมแล้วที่จะมีความสุข เราพร้อมแล้วที่จะมีความสุข เราพร้อมแล้ว ที่จะมีความสุข ความหมาย ที่เต็มไปด้วยคุณค่าเป็นผลลัพธ์ของความปรารถนา เริ่มเยียวยาตอบสนองกลับความกล้าหาญและหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ใช่ เราต่างเรียนรู้ที่จะต้องค้นพบหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ดังนั้น เธอที่รัก จงอย่าลืมเลือน วิธีการส่งความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขให้กับตัวเราเอง ให้กับโลกและสรรพสิ่ง ได้ไหม ความรู้สึก มีชีวิต จิตวิญญาณคือโมเลกุลคือสสารคือสนามพลังแห่ง แห่งความเป็น เป็นอนันต์ที่มันเกิดขึ้นในสภาวะของการตระหนักรู้อย่างแท้จริง ธรรมชาติของหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในมนุษย์ทุกผู้ทุกนาม เรา ต่างมีความหมาย และเราต่าง มีหมายกำหนดการที่จะปรากฏตัว เพื่อสำแดงตนในการสั่นสะเทือนความตื่นรู้ความเบิกบานให้กับผู้คนและให้กับโลกใบนี้ ใช่หรือไม่ ถามหัวใจเธอดู ถามไปที่หัวใจเธอดูว่ามันใช่หรือไม่ ชีวิตที่ได้รับรู้อย่างลึกซึ้ง มันดำรงอยู่ด้วยตัวเราเองชั่วขณะจิตนี้และชั่วนิจนิรันดร์ใช่หรือไม่ ถามตัวเราเองและเข้าไปรู้สึก ที่มันจะเปิดเผยตัวตนที่สมบูรณ์ของมันออกมา เพื่ออะไร เพื่อเราจะเข้าถึงความหยั่งรู้ของชีวิตของเราอย่างแท้จริง สัมผัสความรู้สึก ที่มันตระหนักรู้ถึงการตื่นตัวภายในของตัวเราเอง จงรู้สึกถึงการเปิดเผยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ จงค้นพบความรักที่เป็นส่วนหนึ่งของฐานรากและรากฐานอันบริสุทธิ์ ที่ทำให้เราตื่นรู้จากโลกใบเก่าอย่างสิ้นเชิง เธอที่รัก เสียงของฉันเองก็ไม่อาจที่จะไปปลุกดวงวิญญาณของเธอให้ตื่นขึ้นได้ หากเธอไม่อนุญาต ให้เธอตื่นขึ้นมาจากความหลับไหล เธอที่รัก ได้โปรด จงช่วยปลุกดวงวิญญาณของเธอ ให้ตื่นขึ้น จากความหลับไหล เราทุกคนต่างเผชิญแบบฝึกหัดและบททดสอบครั้งแล้วครั้งเล่า เรากำลังทำบททดสอบในห้องเรียนที่ใหญ่ที่สุดคือโลกใบนี้ เมื่อครั้งที่บรรพบุรุษของเราเดินทางมายังดาวเคราะห์ดวงนี้ ตามที่กลุ่ม อาร์คทูเรียน ตามที่กลุ่มอาร์คทูเรียนเคยกล่าวว่า เราเดินทางมาเพื่อใช้ชีวิต ของความเป็นมนุษย์ให้ยอดเยี่ยมที่สุด แตกต่างจากการมีชีวิต ในระดับดวงวิญญาณ นี่คือจุดเริ่มต้น การค้นพบทางเลือกเสรีหรือจิตวิญญาณอันเป็นนิรันดร์ บนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ เธอที่รัก จงใช้ชีวิต อยู่ด้วยความมีชีวิต จงใช้ชีวิตอยู่ด้วยความมีชีวิต ชีวิตของเธออยู่ตรงไหน ชีวิตของเธออยู่ตรงไหน ชีวิตของเธออยู่ตรงความเบิกบาน อยู่ตรงความมีชีวิตชีวา ชีวิตเธออยู่ตรงนั้น อยู่ตรงความมีชีวิตชีวาอยู่ตรงความสดชื่น อยู่ตรงความแจ่มใสกระปี้กระเป๋า ชีวิตของเธออยู่ตรงนั้น อยู่ตรงความสุข อยู่ตรงความเข้าใจชีวิต นั่นแหละที่อยู่อาศัยของชีวิตของเธออยู่ตรงนั้นด้วยหัวใจที่มันเบิกบาน ด้วยจิตวิญญาณที่มันสว่างไสวตลอดเวลาในลมหายใจของเธอเธอต้องจำไว้ว่าด้วยเหตุผลอันล้ำเลิศคือการมีชีวิตอยู่ด้วยความรัก เธอถึงมามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เพราะความรักคือจุดเริ่มต้นของการค้นพบพลังอำนาจ อันบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้น จากหัวใจความรักทำให้เธอสามารถค้นพบเหตุผลที่มันล้ำเลิศในการเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของเธอทุกๆคน พวกเรา ต่างมีภารกิจแห่งการค้นพบความรักบริสุทธิ์นี้ จากหัวใจที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่เหรอ เราต่างแสวงหาความอุดมสมบูรณ์หรือความสมบูรณ์แบบในภารกิจศักดิ์สิทธิ์นี้ด้วยหัวใจอันยิ่งใหญ่ ที่จะประกาศก้องถึงความเกรียงไกรในหัวใจและดวงวิญญาณของเราออกไปให้โลกได้รับรู้ให้จักรวาลได้รับทราบ เรากำลังเรียนรู้บทเรียนแห่งชีวิตที่ผ่านข้อจำกัด เชิงความคิด เป็นอิสระจากอารมณ์หรือภาพลวงตา ที่ทำให้เราเกิด เกิดอะไรเกิดความยอกย้อน เกิดความซับซ้อนในอารมณ์ อย่างไรก็ตาม อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่เพียงแค่ความเชื่อหรือสิ่งที่เรากำลังได้รับ แต่มัน